สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมืองไทยใครยังไม่นอนมามาชมกันนะคะ มาชมทุ่งลาเวนเดอร์สวยๆกันก่อนนะคะ ดูสิคะตอนนี้ครูแคทรินอยู่ที่ไหนอยู่ที่ทุ่งลาเวนเดอร์ ฝรั่งเศสนะคะ ที่วารองโซน ใครอยากมารับพลังงานดีๆ เชิญ ว้าวใครเข้ามาแล้วทักทายได้เลยนะคะ ทักทายได้เลย ทักทายได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูแบบว่า กลิ่นหอมตลบอบอวนเลยนะคะ เห็นไหมทุ่งลาเวนเดอร์สวยๆสุดยอดมากๆ สุดยอดมากเลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้เลยนะ ทักทายได้เลยครูคินจะกำลังจะกลับแล้วนะคะ ตอนนี้คือถ่ายรูปไปเยอะมากเลย ใครเข้ามาแล้วทักทายได้เลยนะ ทักทายได้เลย เห็นข้างหลังไหมคะ ว้าว สวยไหมสวยไหมทุ่งลาเวนเดอร์ ใครที่ คือ มาดูดพลังงานตรงนี้เลยนะคะ ใครดูแล้วอยากจะมาก็ให้จินตนาการว่าตัวเองได้มาที่นี่ เหมือนเรามารับพลังงานดีๆ มาเติมแบตมาชาร์จแบตนะคะ แล้วเวลาที่เรามาถึงทุ่งลาเวนเดอร์เนี่ยกลิ่นมันจะแบบว่าตลบอบอวนแล้วทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เราได้รับแบบ energy เราขึ้นสูงเลย เพราะว่าเวลาที่เราเหนื่อยกับการนั่งรถมาไกลใช่ไหมครูเคยนั่งรถมาจากนีสเลยนะคะ จากนีสเอาไม่ใช่จากคานนะคะ จากคานมาสองชั่วโมง มาทางภูเขามีแต่ทางขึ้นเขาทั้งนั้นเลยทำวิดีโอแล้วเดี๋ยวเอาไปส่งต่อให้ทุกคนนะคะ แล้วพอมาถึงนะคะ หลังจากนั่งรถนานๆ นั่งรถจากภูเขานานๆ พอมาถึงที่นี่แล้วรู้สึกว่าหายเหนื่อยเลย แล้วก็พลังงานขึ้นสูง energy พุ่งปี๊ดเลยนะคะ แล้วคุณรินก็อยากจะเอาพลังงานดีๆ อย่างนี้มาส่งต่อให้ทุกคนมารับพลังงานดีๆด้วยกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้เลยนะ ทักทายได้เลย ใครที่อยากมาทุ่งลาเวนเดอร์ ปักหมุดเลยนะคะ ปักหมุดเดี๋ยวปีหน้ามาด้วยกันกับครูแคทริน เดี๋ยวครูแคทรินพามาทัวร์มาเที่ยว แล้วก็มารับพลังงานดีๆ มาแบบว่า มาชาร์จแบตมาจูนพลังตัวเองด้วย เพราะว่า ระยะทางที่มานะคะ มีแต่เขา มีแต่ภูเขา มีแต่อะไรทั้งนั้น แล้วพอเวลาเรามาถึง แต่ภูเขาก็เป็นพลังงานที่ดี มันเป็นพลังงานธรรมชาติใช่ไหมคะ พอเรามาถึงภูอ่ามาถึงทุ่งลาเวนเดอร์ปุ๊บนี้พลังงานเราเปลี่ยนแล้ว energy พุ่งขึ้นอย่างที่บอกคือมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนเราได้จูนพลังเราได้แบบว่าเต็มที่ได้ชาร์จแบตได้ชาร์จพลังงานแล้วกลิ่นของลาเวนเดอร์นั้นอบอวลมากเดี๋ยวครูรินจะเอารูปไปลงให้ดูนะคะ รูปที่ร้านเป็น shop เล็กๆในเมืองเป็นเป็นร้านที่ขึ้นชื่อที่ขายผลิตภัณฑ์จากทุ่งลาเวนเดอร์คือมีทั้งสบู่มีทั้งน้ำมันหอมระเหยมี มีทั้งอของที่ระลึก นะคะครูรินก็ซื้อกลับไปด้วยน้ำมันหอมระเหยแบบเอาไปนวดหรือเป็นสบู่อย่างนี้มันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากทุ่งลาเวนเดอร์สวัสดีค่ะคุณพัฒสวัสดีค่ะคุณทรินมาถึงทุ่งลาเวนเดอร์แล้วนะคะเห็นไหมคะที่ฝรั่งเศสเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ทุ่งลาเวนเดอร์ที่เต็มไปด้วย เห็นมีสาวๆถ่ายรูปเห็นไหมคะ สวยงามมากเลย ใครอยากมาก็รับพลังงานดีๆ ดูดพลังงานดีๆกันก่อนเลยนะคะ แล้ว คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณได้รับพลังงานดีๆจากธรรมชาติแล้ว เพราะมนุษย์ เกิดจากธรรมชาตินะคะ เวลาที่คุณหมดพลัง พลังงานคุณหมดหรือว่าคุณ คือจิตตกหรือหมดพลังอะไรสักอย่าง เวลาเจอสถานการณ์ลบๆ หรือเจอเรื่องลบๆ หรือคิดอะไรไม่ออก คุณก็ต้องมาจูนพลังกับธรรมชาตินะคะ ถึงไม่ได้มาทุ่งลาเวนเดอร์ คุณก็ไปที่อื่นที่ที่ที่คุณไม่เคยไปที่ใหม่ๆ สถานที่ใหม่ ๆ มันจะทำให้คุณ รู้สึกว่าคุณได้จูนพลังได้ได้ได้ชาร์จแบตได้เหมือนคุณจะได้เกิดแรงบันดาลใจแบบว่ามันจะได้เกิดอืมคือเขาเรียกอะไร คือพลังงานคุณจะขึ้น คุณจะได้คิดไอเดียออก คุณจะได้เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรใหม่ ๆ หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเวลาคุณเจอปัญหาสถานการณ์ลบๆอย่างเงี้ย คุณก็สามารถ ออกจากตรงนั้นได้ โดยที่พลังงานคุณเปลี่ยน คุณต้องจูนภายในคุณก่อน คุณต้องจูนที่ตัวตน ข้างในคุณนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่ามันช่วยได้มากเลย เวลาที่เราเปลี่ยนสถานที่แล้วพลังงานเราจะเปลี่ยนทันที ไม่ว่าคุณเจอปัญหาอะไรหรือว่าอุปสรรคอะไรที่มันยากๆหรือเดี๋ยวหามุมหามุมที่ชัดๆนะคะ หรือที่มันยากๆหรือว่าที่มันแบบว่า คุณแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณปัญญา ตอนนี้คุณครินอยู่ที่ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ เห็นไหมคะข้างหลังนั้น ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่แชร์ให้ขอบคุณมากเลย ตอนนี้คุณเห็นมาถึงนะคะ มาถึงทุ่งลาเวนเดอร์ มาทางภูเขา มาเส้นทางภูเขาแล้วแบบว่า ขนาดมาทางภูเขาก็รู้สึกว่าได้รับพลังงานเต็มๆแล้ว เพราะเพราะว่าเส้นทางภูเขามันเลี้ยวรถคดเคี้ยวแล้วขึ้นเขาเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นนะคะ แต่พอมาถึงทุ่งลาเวนเดอร์แล้วพลังงานมาเต็มที่เลย energy พุ่งเลยนะคะ เพราะว่า ได้ชาร์จแบตเต็มที่เลยแล้วยิ่งมาได้รับกลิ่นของลาเวนเดอร์ มันทำให้เรารู้สึกว่าคลายเครียด รู้สึกว่าพลังงานเรามันเปลี่ยนทันทีเลยแล้วมันพุ่งขึ้นเลยแบบว่า นี่แหละครูครูแคทเธอรีนถึงอยากจะส่งต่อให้ทุกคนว่า เวลาที่พลังงานตกหรือจิตตกหรือเจอปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะให้ รู้ให้จูนพลังให้เอาตัวเองเข้าไปหาธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาลำเนาไพรน้ำตกหรือภูเขาทะเลได้หมดเลยนะคะ ไม่เฉพาะที่ทุ่งลาเวนเดอร์ลมแรงนะคะลมแรงได้ได้ยินเสียงลมไหมคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอารูปเต็มๆมาให้ดูกันอีกทีนะคะ แล้วเอารูปของอ่าร้านค้าที่เขาขายผลิตผลิตภัณฑ์จากทุ่งลาเวนเดอร์เดี๋ยวครูจะลงรูปให้ดูสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วครูเพนก็ได้ซื้อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณศิลนัทเห็นไหมคะคุณศิรินัททุ่งลาเวนเดอร์ที่ฝรั่งเศสนะคะ สวยงามมากเลย ใครที่อยากจะมาก็ ตีตั๋วเลยนะคะ ตีตั๋วมาเลย มารับพลังงานดีๆ แล้วคุณจะรู้ว่าเวลาที่คุณหมดพลัง คุณสามารถที่จะจูนพลังให้ตัวเองได้ สามารถที่จะ คือสร้างพลังให้ตัวเองได้ด้วยตัวคุณเอง ไม่ต้องไปรอให้ใครนะคะ ให้ใครมาสร้างให้คุณ ถ้าคุณหมดพลังหรือจิตตกหรือคิดงานไม่ออกหรือเจอปัญหาที่มันยากๆ คุณก็สามารถสร้างพลังด้วยตัวคุณเอง และคุณสามารถที่จะหาวิธีโดยการเอาตัวเองเข้าไปจูนพลังงานกับธรรมชาตินะคะ เอาไปจูนกับธรรมชาติแล้วพลังงานคุณจะพุ่งสูงขึ้นทันทีแล้วคุณจะเกิด ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะทำสิ่งใหม่ๆทำอะไรดีๆหรือว่าคิดงานออกหรือว่าคิดที่จะแก้ปัญหานั้นได้ออกแล้ว เมื่อพลังงานคุณพุ่งสูงเมื่อไหร่นั่นแหละคุณคุณสามารถจะทำได้หมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น โปรเจกต์หรืออะไรก็ตามที่คุณคิดไม่ออกคุณจะเกิดแรงบันดาลใจ จะเกิดพลังงานที่ดีๆเมื่อเมื่อคุณจูนพลังงานภายในคุณแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับเข้ามาหาคุณมันจะจูนมาให้คุณได้เองนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะครูหินจะไปแล้วเพราะว่าต้องกลับไปที่นีสอีกนะคะไปที่นีสแล้วก็กลับบ้านพรุ่งนี้แล้วขึ้นเครื่องกลับพรุ่งนี้นะคะ แล้วจะเอาภาพสวยๆวิวสวยๆมาฝากอีกนะคะทุกคนวันนี้นะคะใครเข้ามาแล้วทักทายได้เลยนะคะใครมาฟังย้อนหลังแชร์ออกไปให้ทุกคนได้รับพลังงานดีๆได้รับ วิวสวยๆได้รับ สิ่งที่มันแบบว่าสร้างแรงบันดาลใจให้คุณนะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าวิวสวยๆหรือว่าอะไรที่คุณแบบว่าคุณอยากเสพคือคุณต้องเลือกเสพนั่นเองคือถ้าคุณ ถ้าคุณเลือกเสพแต่สิ่งที่ดีๆเลือกเสพแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์เลือกสิ่งที่มันให้พลังคุณ มันก็จะ คุณก็จะเจอแต่แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นให้เลือกเสพเนี่ยครูเฮนถึงจะเอาถึงเอาวิวสวยๆวิวทุ่งลาเวนเดอร์สวยๆมาฝากเพื่อให้ทุกคนได้เสพได้ได้จูนพลังด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะคุณสุกัญญาสวัสดีค่ะเห็นทุ่งลาเวนเดอร์ที่ฝรั่งเศสไหมคะสวยงามไหมคะทุกคนใครอยากมาก็จินตนาการแล้วก็ดูภาพบ่อยๆดูวิวเสพวิวบ่อยๆแล้วคุณก็จะได้มามันมาจริงๆถ้าคุณ แบบ ถ้าคุณปรารถนานะคะคุณก็จะได้มันจริงๆนั่นเองค่ะสวยงามไหมไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม้เซลฟี่ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มากล้องสั่นไหมคะทุกคน ใครเห็นวิวชัดใครชอบวิวขอสติ๊กเกอร์หัวใจค่ะใครเห็นวิวทุ่งลาเวนเดอร์ขอสติ๊กเกอร์ใครชอบขอหัวใจค่ะขอหัวใจขอสติ๊กเกอร์มาแล้วเดี๋ยวจะเอาวิดีโอแล้วก็ภาพสวยๆมาให้ดูกันอีกนะคะใครเห็นวิวข้างหลังขอสติ๊กเกอร์หน่อยค่ะใครเห็นวิวทุ่งลาเวนเดอร์สวยๆขอสติ๊กเกอร์นะคะนี่แหละคือการแบ่งปันสิ่งดีๆการแบ่งปันพลังงานดีๆการแบ่งปัน คือทัศนียภาพที่มันให้พลังคุณ สิ่งนี้ก็คือ คือใครไม่ว่าใครก็แล้วแต่เห็นทุกคนก็จะต้องแบบว่าชอบแล้วพลังงานมันก็จะขึ้นและเกิดแรงบันดาลใจที่ดี เกิดแรงบันดาลใจที่จะคิดสร้างสรรค์งานนะคะ ใครชอบสวยทั้งคนทั้งวิวขอบคุณมากค่ะ คุณสุกัญญา ใครชอบขอสติกเกอร์หัวใจค่ะ ขอสติกเกอร์หัวใจแล้วก็ขอ ขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ ออกไปแล้วก็ฝากฝากไว้แบบว่าให้ทุกคนเสพวิวเสพพลังงานดีๆ แล้วก็เมื่อไหร่จิตตกก็อย่าลืมเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้น แล้ว เดี๋ยวนะคะครูรินจะเดินไปที่ตรงนี้ แล้วเอาตัวเองไปในที่ที่มีธรรมชาติแล้วไปจูนกับธรรมชาตินะคะ ทุกคน อยากให้ดูวิวข้างหลัง เห็นไหมคะ เห็นชัดไหม ตอนนี้แดดหมดแล้วนะคะ ไม่มีแดดละ เห็นชัดไหมข้างหลัง โอเค ว้าว สวัสดีค่ะ คุณบุญลือ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณรินพามาเที่ยวทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ ทุ่งลาเวนเดอร์ที่เต็มไปด้วยความหอมตลบอบอวลและเต็มไปด้วยพลังงานดีๆ อยากให้ทุกคนมาเสพ อยากให้ทุกคนแบบมารับพลังงานดีๆด้วยกันอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ โอ้โห สวยงามมากนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณรินไปแล้ว เดี๋ยวจะลงรูปสวยๆ และเอาวิดีโอสวยๆ มาส่งต่อให้อีกนะคะ ทุกคน ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกแชร์ ทุกไลค์ ทุกหัวใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณคนที่มาฟังย้อนหลังและฝากแชร์ออกไป ฝากกดติดตามเพจครูแคทเธอรีนด้วยนะคะ เจอกันไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รักๆทุกคน สวัสดีค่ะ